สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นพามาดูก่อนเลยครับ นี่นะครับ ก็ <laughs> เรียบร้อยนะครับ คุณลุง แกขับมาเบียดมาเกาะรถผมนะครับ นี่
ถ้าถอยมันก็จะขยับอีกแล้วเนาะ
ใช่ต้องใส่ดุมก่อนนะใส่ล้อก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะ
ใส่ล้อก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวถ้าถอยขยับปุ๊บล่มเลยละ
นะครับทุกคนก็ ผมก็จอดทำยางกันอยู่ดีๆนะครับดีนะช่างกำลังจะยกดุมขึ้นนะถ้าจังหวะช่างยกดุมขึ้นแล้วรถแกเกี่ยวลากผมถอยหลังมาประมาณ 2-3 เมตรนะครับตอนแรกรถผมจอดลากถอยหลังลากรถผมถอยหลังมาประมาณ2 เมตรอะนะครับ คือ เข้าใจแหละว่าแก ออกไปแล้วแกระวังรถตรงถนน ทีเนี้ย แกไม่ได้ดูทางซ้ายเลยแกดูแต่ทางรถทางขวา ซึ่ง แน่นอนนะครับมันก็เรียบร้อยเกี่ยวรถผม ท้ายผมเนี่ยเพิ่งทำมานะ โดนอีกแล้วแต่รอบนี้หนักเลยเสาเบ้เลยนะครับ โอ้ ฮะ คุณลุงแก ยังไม่รู้นะว่าผมเป็นเจ้าของรถ แกเห็นปิกอัพคันนู้นมาถามว่าเถ้าแก่นายใช่ไหม ผมก็อย่างว่าแหละดูราศีผมมันไม่เหมือนเถ้าแก่รถไม่เหมือนเจ้าของรถ <laughs> นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับคุณลุงไม่ได้ขอโทษผมสักคำนะเกี่ยวรถผมแล้วลงมาบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรผ้าเบรกไม่เป็นไรทั้งที่ผ้าเบรกผมแหว่งนะแล้วรถผมตกกระแทกอย่างแรงตกจากแม่แรงนะครับ คือ ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะผมเพิ่งไปล้างรถมาทำความสะอาดรถมาแล้วดูสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราแบบ ขัดสีฉวีวรรณอย่างดิบอย่างดีอ่ะแล้วมาเจอแบบเนี้ยแต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับคือมันเป็นอุบัติเหตุนะลุงไม่ขอโทษไม่เป็นไรนะครับลุงอาจจะคิดว่าผมไม่ใช่เจ้าของ หรือยังไงนะครับเพราะว่า เมื่อกี้ลุงเห็นรถกระบะมาจอดหนึ่งคันลุงเดินมาถามผมว่าใช่เถ้าแก่นายไหมนะครับ ก็แน่นอนแหละเขาคงคิดว่าผมไม่ใช่เจ้าของรถ ก็เลยไม่ได้ขอโทษไม่ได้ขอโพยผมมั้ง นะครับก็ โอเค นะอาชีพเดียวกัน นี่คือรอย จุด ที่มันตกจากแม่แรงนะครับตรงนี้ เนี่ยเห็นไหม ตกปุ๊บ ตรงนี้เลย แล้วก็ลูดไป ผมมาเปลี่ยนน็อตนะครับมาเปลี่ยนน็อตล้อ เปลี่ยนน็อตใหม่ ให้มันตกไปซะก่อน ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่านะตกแรงเหมือนกันนะ งานเข้าเลย เดี๋ยวตอนนี้ใส่ล้อกลับเข้าไปก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ใส่ล้อเดี๋ยวถ้ารถลุงเขาขยับเลื่อนออกเนี่ยรถผมจะตกแม่แรงอีกนะครับก็ ใส่ล้อขยับออกก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับจะได้ดูด้วยว่าท้ายเราพังอะไรยังไงนะครับ ซ่อมยังไงยังไงนะครับก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ จริงๆก็ไม่ได้อยากอะไรมากมายหรอกครับทุกคนถ้าแกขอโทษผมสักคำนะผม จะไม่อะไรเลยนะ ขอโทษสักคำจากปากแกก็ไม่มีนะครับ เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ เดี๋ยวให้แกถอยนะครับ โอ้ย จะถอยออกยังไงวะเนี่ย ผมเดินหน้าก็ไม่ได้นะเห็นไหม ล้อผมมันไอ้นี่กับล้อแก เนี่ยถ้าผมเดินหน้ามันจะเกี่ยวยางรถแกไงเดี๋ยวพวกช่วงล่างผมมันจะงานเข้าอีก ต้องให้แกถอยนะครับแต่ถ้าแกถอยแกก็ต้องเสี่ยงว่าจะโดนไอ้นั่นแกนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าแกจะเอายังไง แกเป็นเจ้าของรถนะเนี่ยเห็นว่ามีรถหลายคันนะ ผมเคยเห็นรถเคยเห็นบ้านเขาอยู่เข้าไปในซอยบ้านช่างวุฒินั่นแหละ แต่เข้าไปยันสุดซอยเลย มันจะออกกันยังไงวะเนี่ย ผมเดินหน้าก็ไม่ได้แกก็ถอยไม่ได้นะดันรถผม ว้ายเรียบร้อย ถอยไม่ออก โอ้ย มันก็ดูเหมือนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับทุกคน แต่หลักเนี่ยบิดเลย อันนี้จริงๆมันก็บี้เข้าในนะ ผมดึงออก ยังคุยกันไม่จบนะครับ ว่าจะเอายังไงนะ แกจะให้ผม 1,000 บาทนะครับ ซึ่งผม 1,000 เนี่ยไปซื้อผ้าเบรกก็ชุดหนึ่งก็ประมาณ 600-700 นะครับทุกคน แล้วค่าแรงช่างอีกก็หมดพอดีนะครับ เกี่ยวกับเรื่องทำเบรก เพราะฉะนั้นไอ้ตรงซ่อมท้ายซ่อมอะไรเนี่ย ผมต้องเข้าเนื้อผมอีกนะครับ ก็มันก็ไม่ใช่เนาะ เราอยู่ดีๆ เราต้องมาเสียเงินเราก็ไม่ไหวนะครับ มัน ลำพังผมก็แย่อยู่แล้ว นี่ผมรถแกเหล็กไปเบียดกับยางนะครับ ก็ ให้ผมช่วยดึงให้ผมก็ดึงให้นะ <laughs> ผมไม่ได้คิดยากอะไรหรอกนะครับ แกมีรถหลายคันนะ อ่ะผมลากให้ลุงเรียบร้อยนะครับ ลากเอาไอ้นั้นออกให้แกวิ่งได้ นี่ ตอนแรกอันนี้มันเบียดยาง ดึงออกให้นะครับ ก็แก้ไขชั่วคราว เรื่องค่าใช้จ่าย
เออเดี๋ยวไปจัดการ
ให้ผมไปทำที่อู่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวไม่ใช่อู่หรอกลุงเป็น พวกรถด้วยกันที่ทำกันนี่แหละ
บ้าน
เดี๋ยวยังไงก็ว่ากันครับ โอเคครับตามนั้นครับผม ก็เห็นใจนะครับเห็นใจกันแบบ ทั้งหมดแหละนะครับผมก็ ไม่อยากจะอะไรด้วยนะแต่ไอ้ครั้นจะให้ผมทำเองผมก็ไม่ไหวนะครับผมก็ไม่มีทุนทรัพย์เยอะเหมือนกัน นะครับแย่เหมือนกัน
รถจอดอยู่ไหน
ครับ
รถจอดอยู่ตรงไหน
ผมอยู่อบต.หนองไข่น้ำครับ จอดอยู่อบต.ไอ้ข้างอบต.เลย
อบต.ตรงไหนนะ
หนองไข่น้ำ เข้าทางนิคม แล้วก็เลี้ยวขวาตรงซุ้มประตูวัดอ่ะซุ้มบ่อน้ำเค็มอ่ะ
เข้าไปกันเข้าตรงวัดใช่ไหม
ไม่ถึงครับ ที่ผมจอดรถอะนะ รถผมอยู่หลังฮิตาชิอ่ะไอ้แม็กลานแมคโครที่เขามาสร้างใหม่อ่ะ เนี่ยเข้าไปในนิคมตรงนี้ใช่ไหม วิ่งไปก็จะเห็นไอ้แมคโครสีส้มจอดเยอะๆอ่ะก็เข้าซอยไปแล้วก็เลี้ยวข้างหลัง ซอยแรกเลย
ก็นี่
ฝั่งทางนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามกับอู่เสน่ห์ครับ จอดอยู่ติดกับอบต.แหละครับ เดี๋ยวยังไงผมเอาไปให้เขาดูให้เขาเช็คราคาแล้วโทรบอก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไป
ครับครับ ถอยหลบแกก่อนนะครับให้แกไปก่อน <laughs> นะครับเนี่ยก็แกก็จะออกประมาณนี้แหละ นะครับก็เข้าใจว่าแกต้องระวังรถตรงถนนทางตรงใช่ไหม นะครับเราก็โอเคก็เข้าใจอยู่ไม่อยากมันไม่มีใครอยากให้เกิดครับทุกคน นะครับผมก็ไม่อยากให้เกิดนะผมไม่อยากไปเรียกร้องอะไรเอาเงินเอาทองใครนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ แกจะจ่ายผมอ่ะ 1,000 บาทนะครับผมไม่เอาดีกว่าเพราะว่า ถ้าทำไม่ถึง 1,000 มันก็จะกระไรอยู่นะครับแต่ถ้าทำเกิน 1,000 มันก็เข้าเนื้อผมถูกไหมทุกคน นะครับผมก็เลยไม่เอาดีกว่าไม่รับดีกว่า ก็เลยเสนอว่าลุงผมเอาไปทำที่อู่แล้วให้ลุงไปจ่ายดีกว่านะครับเท่าไหร่เท่านั้น ไม่ว่ากันนะครับ มันอาจจะมากจะน้อยจะถูกจะแพงอะไรก็อันนั้นน่ะขอให้ลุงรับผิดชอบไปนะครับ ส่วน คือเขาก็แสดงความรับผิดชอบอ่ะลุงเขาก็แสดงความรับผิดชอบนะครับเรา ก็ได้แต่แบบ ตามนั้นแหละทุกคนนะไม่อยากเรียกร้องอะไร กลับก็ได้ไป ผมไม่ได้เอาโทรศัพท์มานะครับตอนแรกอ่ะผมขับรถมาล้างแล้วก็ แม่บ้านเขาทำความสะอาดห้องอยู่ ผมมาก็เลยมาแวะเปลี่ยนน็อตล้อนะครับ ก็เลยยืมโทรศัพท์ร้านยางโทรหาแม่บ้าน ให้เขา ออกเอาโทรศัพท์มาให้นะครับก็ได้มาถ่ายรูปถ่ายอะไรไว้ด้วยเป็นหลักฐานไว้ด้วยนะครับ จะได้แบบเผื่อ เราก็ต้องป้องกันตัวเองเนาะนะครับรถ คือซ่อมครั้งหนึ่งมันก็ไม่ใช่น้อยๆบาทนะครับ อย่างเนี้ยไปหาช่างอ่ะงานมันเล็กเขาก็ไม่อยากจะทำนะครับ มีสองอย่างงานเล็กเขาไม่อยากทำนะครับอีกอย่างหนึ่งคือ ทำแต่ต้องคิดแบบเท่างานใหญ่ นี่บิดเข้าไปเลยโอ้ แตกเลย สงสัยต้องเลาะออกมาเชื่อมใหม่ทำใหม่มั้งครับ เสียรูปเลย หนักสุดก็ตัวนี้แหละ แต่เอาแก๊สลนๆได้อยู่นะครับดัดให้เข้ารูปก็ได้อยู่แหละ <laughs> เหนื่อย เจอแบบนี้ ไม่อยากให้เกิดหรอกครับ เสียเวลาเสียเงินเสียทองนะครับทั้งฝ่ายโดนทั้งฝ่าย มาชนนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่ารถผมตกแรงขนาดนั้นน่ะจะได้รับผลกระทบอะไรหรือเปล่านะ ตกแรงมากนะครับตึ๊กแล้วก็ลากไปเลยนะครับ เอาเดี๋ยวผมไปเคลียร์ค่าร้านยางค่าอะไรก่อนนะครับ ผมเอารถกลับมาที่จอดแล้วนะครับ ก็ การขับขี่ก็ น่าจะปกติอยู่มั้ง ไม่น่าจะมีอะไร ไม่รู้ว่ามันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ ภาวนาว่าอย่ามีปัญหาอะไรเลยนะครับ นี่แหละทุกคนมัน คือมันตกเลยนะขึ้นแม่แรงไว้เนี่ยตก ปั้มเลยแล้วก็ลากไปนะ เรียกตะโกนเรียกแกแกก็น่าจะไม่ได้ยินนะครับก็ลากไปประมาณ2 เมตรอย่างที่บอกอะนะ ก็เข้าใจอยู่นะครับ คนอายุเยอะแล้วนะครับแกก็ น่าสงสารอยู่นะ <laughs> นะครับ ก็ไม่ได้อยากอะไรด้วยนะครับก็แค่อยากให้ซ่อมรถผมให้กลับเป็นเหมือนเดิมแค่นั้นแหละนะ ไม่ได้อยากลามไปถึงขั้นว่าเรียกร้องค่าเสียเวลาค่านู่นค่านี่นะครับมัน อาชีพเดียวกันนะครับเห็นใจกันนะ ผมก็โดนมาหลายอย่างนะครับ เที่ยวที่แล้วนะที่ผมไม่ลงคลิปผมก็คือเครียดนู่นเครียดนี่หลายอย่างปวดหัวกับรถก็ปวด สลักหูแหนบหายนะครับหลุดหายไม่รู้หลุดได้ไง ก็ เพิ่งทำเมื่อวานนะครับแต่ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปหรอก ไปขึ้นไม้ในแปลงนะครับไม้ฟืนก็ รถไถก็ดึงของผมเละเทะหมดพังหมดนะเนี่ยกันชนพังหมด พังยิ่งกว่านี้อีกตอนแรกอะบุบเข้าไป คือเขาต้องเอาโซ่สอดเข้าไปตรงนี้ไงตามจริงอะต้องเอาโซ่สอดเข้าไปตรงนี้แล้วไปเกาะที่ตะขอแต่เขาเอาโซ่คล้องลงข้างล่างแล้วไปเกาะตะขอมันก็เลยงัดกันชนผมนะครับ ผมก็พูดอะไรไม่ออกเลย ผิดที่เราด้วยไม่ได้ลงไปดูนะครับก็เลย พูดไม่ออกจุก นะตอนแรกผมว่าจะถอดทำสีปีใหม่นะ กันชนกับหมวกว่าจะถอดทำสี เจออย่างนี้มันทำไม่ได้แล้วครับ ต้องเคาะต้องซ่อมก่อน นี่แหละคือ จริงๆมันก็ว่าจะไม่ลงคลิปนะแต่ลงให้ดูว่า ตอนแรกแกไม่ขอโทษผมเลยไม่ขอโทษสักคำนะครับไม่คุยกับผมเลย นะ ก็อาจจะเข้าใจว่าแกคิดว่าผมไม่ใช่เจ้าของรถแหละ นะครับ จนช่างยางช่างตะเป๋บอกว่าเนี่ยก็เนี่ยเจ้าของรถคุยกับเขาเลยว่าอย่างนั้นชี้มาที่ผม แกก็เลย <laughs> ผมไม่ได้นี่หรอกนะผมไม่ได้อยากสำคัญตัวว่าผมเป็นเจ้าของรถอะไรหรอกนะ แต่อย่างน้อยก็ขอโทษผมสักคำก็ได้นะครับผมอาจจะไม่อะไรเลยก็ได้นะ เอาจริงๆแต่ไม่เป็นไรนะครับเราลั่นวาจาไปแล้วก็ตามนั้นแหละก็ให้ ที่คุยกันเบื้องต้นนะครับ ทีแรกเขาจะให้เงินผม 1,000 ผมบอกไม่เอา นะก็ไปเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วก็ ค่าแรงอะไรก็ให้แกจัดการนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวคนจะว่าผ้าเบรกผมใช้มาเยอะแล้วผ้าเบรกผมหนาอยู่นะทุกคน ใหม่ๆกิ๊บๆเลยนะ ยังใช้ไม่เท่าไหร่เองนะเพราะว่าตอนซื้อคานมาเนี่ยเขาเปลี่ยนผ้าเบรกมา ใหม่ๆเลยนะครับหรือออกมายัง น้าเหลียวยังบอกโอ้โหมันเพิ่งเปลี่ยนผ้าเบรกมาเลยนี่หว่านะครับมันก็ใหม่ๆอยู่เลยนะเดี๋ยวคนจะว่าผ้าเบรกคุณใช้มานานแล้วบางแล้วนู่นนี่แล้วไปให้เขาจ่ายเต็มราคาไม่ คือก็แล้วแต่จะคิดนะครับแต่ ผ้าเบรกผมยังหนาตึบอยู่เลยนะครับ มันซึ่งมันก็ต้องเปลี่ยนนะ <laughs> ว่าจะรับงานก็ ปวดหัวเลยยังเดี๋ยว แกว่าพรุ่งนี้แกจะมา คุณลุงเขาจะมาหาผม นะครับผมก็กลัวว่าถ้าปล่อยไว้นานมันจะไม่ได้ซ่อมไม่ได้อะไรเดี๋ยวมันจะมีปัญหาจะรับงานก็ยังไงยังไงอยู่นะครับเพราะว่างาน มีงานนอกเข้ามานะครับ แต่เป็นงานกระเบื้องเหมือนกันแต่เป็นงานนอกนะขึ้นกระเบื้องอยู่ลำลูกกาไปลงพังงานะครับ ซึ่งผมก็มีงานกลับมีงานรออยู่ข้างล่างแล้วพี่ต้นติดต่อมา2 รอบแล้ว ก็น่าจะยังไม่ได้ลงไปนะครับเพราะว่าติดปัญหาเรื่องนี้แหละเรื่องรถนี่แหละ อ่ะเดี๋ยว คลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ไปครับสวัสดีครับ